สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็มีตัวเลขมานำเสนอเหมือนเดิมนะครับผม หนุ่ม LA ที่ 1 ตุลาคม 2566 วิ่งบนมี 8 จับคู่ให้ 3 ตัวมี 0 4 8 4 8 วิ่งล่างมี 9 จับคู่ให้ 7 9 โอ้ 79 ก็มีสิทธิ์ลุ้นเหมือนกันนะครับผมงวดนี้นะ เพราะบาร์โค้ดบอกมาเป็นในๆ แล้วนะ เลขธูปของท่านก็มี 5 มี 7 หรือ 1 ก็ได้นะครับผม มี 4 5 7 4 หรือ 5 1 4 นะครับผม งวดก่อนก็หลุด ขอโทษขออภัยด้วยเด้อ FC เลขคำนวณมีเข้ามีหลุด หนุ่ม LA ก็คำนวณสุดฝีมือแล้วนะครับผม ครับผม คลิปนี้ก็แค่แนวทาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆ ทั้งสิ้น ไม่ชี้แนะหรือแนะนำนะครับผม ก็ให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเองเด้อ ก็ไม่มีใครอาจรู้ได้ว่าเลขจะออกตัวไหน สูตรคำนวณก็มีเข้ามีหลุดนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทางช่องด้วย เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆ ไปนะครับผม สุดท้ายนี้ทางช่องก็ไม่มีอะไรมอบให้นอกจากคำอวยพร หลับก็ให้ได้เงินหมื่น ตื่นก็ให้ได้เงินแสน คิดปรารถนาสิ่งไหนสมใจทุกประการนะครับผม เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีเลขซองให้ดูนะครับผม แต่ไม่ได้บรรยายนะครับผม สวัสดีครับ